ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ มีกล่องหนึ่งใบใส่ความลับ ติดกุญแจมาให้เธอ กางเอาไว้เก็บเอาไว้กะเซอร์ไพรส์ให้เธอไขเอาเอง อะบอกไม่ได้หรอกความลับ ว่ามีความรักอยู่ข้างใน ถ้าเธอนั้นอยากจะเห็นอยากจะรู้เธอต้องไขกุญแจของเธอ ก็ให้เธอ ที่ให้ไป วันไหนก็ยังเป็นของเธอ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ แอบฝากใจไปในดอกไม้แอบบอกรักไปกับสายลม บอกไปแล้วก็ไม่รู้บอกไปแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า แต่ต่อให้การไปแค่ไหนบอกความในใจก็ไม่พอ เก็บท้องฟ้าเก็บภูเขาเก็บลมหนาวเอามาเขียนคำว่ารักเธอ มันรักเธอ คือรักเธอ คำนี้มันยังเป็นของเธอ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ รักเธอ มันรักเธอ คือรักเธอ คำนี้มันยังเป็นของเธอ คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกล มาโอบข้างซ้ายตรงใจของเธอใครกันที่ทำให้ฉันรักใครกันที่มาอยู่ในความฝันคนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอความรักหน้าตาประมาณไหนความรักจะใจดีแบบเธอไหมเก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลมาโอบข้างซ้ายตรงใจของเธอ
ก็วันนี้เดี๋ยวจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยค่ะ ถ้าไม่มีสป่อนเซอร์ของพวกเรานะคะ
ใช
อันดับแรกขอบคุณ
ค่ะ มี
Dreamy Bubble Milk Tea ค่ะ
มิลค์ทีค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ Dreamy หน่อยได้ไหมคะ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
อย่างที่สองก็ขอบคุณ Idol Factory ค่ะ
ก็ Idol Factory เนาะขอบคุณทุกๆความทุ่มเท
ใช่
เลยค่ะ
ทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็สู้มากๆให้วันนี้ออกมาแบบนี้
ใช่ ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราทุกคนมีความสุขนะคะ Idol Factory
ใช่ค่ะ
Yeah
แล้วก็ขอบคุณพี่ปิน
พี่ปินนะคะ
ใช่พี่ปินเก่งมากเลย
music คนเก่งของเราปรบมือให้พี่ปินหน่อยได้ไหมคะ ก็ขอบคุณคุณครู
อ่า ใช่คุณคร
คุณครูสูอนเต้นของพวกเราครูปุ้มนะคะ
ใช่
แล้วก็ขอบคุณ
แล้วก็ แดนเซอร์เก่งมากเล
แดนเซอร์ค่ะ
ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณวงด้วยค่ะ
พี่พี่วงดนตรีค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีม stage ค่ะ ทุกคนเลยทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง
ใช่ค่ะทุกคน ทุกคนสู้และเก่งมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็
แล้วก็ขอบคุณ Ideal Life ค่ะที่ให้ใช้สถานที่ค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นอกจากสถานที่สปอนเซอร์พี่เชน พี่ปิน ทุกๆคน
อ่าฮะ
อ่าขอบคุณพี่ๆสไตลิสต์
จริงค่ะพี่ไซริตเก่งมากเหมือนกัน
ชุดสวยไหมคะ ชุดสวยไหม
ชอบชุดไหมคะ
พี่พี่สไตลิสต์นะคะ พี่แอนแล้วก็พี่พี่ makeup and hair พี่พลอยพี่กีแล้วก็ผู้ช่วย
Yes ใช
พี่เจด่พี่พีมผู้ช่วย แล้วก็ที่สำคัญพี่ไตเติ้ลแล้วก็พี่เทส
ใช่ค่ะ พี่เทสใช่ค่ะ
ผู้อยู่เบื้องหลังของเราทุกคนเลย
ตั้งแต่วันที่ซ้อมถึงวันนี้ก็คือสู้กันค่ะ
ใช่
ก็ขอบคุณทุกคนเลย แล้วที่ขาดไม่ได้
ใช่ค่ะไม่ได้จริงๆ คือถ้าไม่มีบุคคลตรงนี้ก็จะไม่มีแฟนมีตนะคะ
ใช่ค่ะ
แฟนคลับทุกคนเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็หวังว่าทุกคนวันนี้จะ enjoy แล้วก็มีความสุขมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีก แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันให่
ใช
ม่
ใช่แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใน
นะคะ บายบาย
Hi Bye
แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันอีก ไม่ว่าใน่
ใช
งานอะไรหรือเหตุการณ์อะไรก็ตามต่างๆ
อ่ะ ถูก
หวังว่าเราจะได้เจอกันก็อย่าลืม say hello ทักทายกันนะจ๊ะ
ฮะ
โอเค
<laughs>
สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคน ความรักนั้นกลับมาแล้วความรักจะใจเรียกว่าเธอมา
แต่โอ้เธอยกมือเธอ
<laughs>